ตอนนี้คุณลุงก็กำลังเริ่มเก็บ กอของดอกไม้ขึ้นใส่ ราวแล้วนะคะ ต้องเรียกว่าราวคือไม้ที่ จะค้ำยันให้มันขึ้นจากถนน ก็ โอเคนะคะ เดี๋ยวป้าค่อยมาแต่ง เดี๋ยวจะตัดอันนี้ให้คุณลุงเอาขึ้นไปมัดใส่ต้นไม้ให้นะคะ เนี่ย ป้าจะมาตัดเอาที่มันมีรากนี้ออกนะคะ แต่ตอนนี้อย่างน้อยก็ให้ขึ้นจากทางเดินก่อนเหมือนอันเนี้ย ล้มระเนระนาดนะคุณลุงต้องมัดขึ้นก่อน ต้นหลัก ต้องเรียกว่าต้นหลักนะคะ ต้องเอาต้นหลักขึ้นก่อนนะคะ นี่
ขึ้นไป ตัวนี้กัน
เอาต้นหลักขึ้นก่อน ฮะ
ใส่ตัวนี้จะ
ต้องเอาขึ้น พอดีไม้ไผ่เรามีเยอะนะคะ ที่เราให้ เขาตัดออกไว้ให้นะคะ ให้คนกลุ่มที่ตัดต้นไม้อ่ะเขามาตัดต้นไม้ป้าก็ให้เพื่อน ตัดกอไผ่ลงกอหนึ่งเลย เอามาไว้ใช้งานก็ดีอยู่คุณลุงไม่ต้องไปตัดอีก คุณลุงไม่ต้องไปปีนกอไผ่เพื่อตัดไม้มาใช้อีก ก็ตัดเอาจากที่เพื่อนตัดมาไว้ให้ เอามากองไว้ให้นั่นแหละนะคะ ก็ดึงมาใช้ประโยชน์ได้ง่ายๆก็เซฟคุณลุงไปได้เยอะทีเดียวก็คือไม่ต้องไปปีนต้นไม้ ตะกอไผ่ตัดลำไผ่นะคะ แล้วเขาก็ลิดกิ่งออกให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ เพื่อนตัดลงเพื่อนก็ลิดกิ่งเอาไว้ให้แล้ว เนาะอันนี้ป้าก็มาเล่าสู่กันฟังนะคะ ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง แต่อีกหน่อยคุณลุงก็จะต้องไปประชุมอีกแล้ว วันนี้ ประชุมที่ซูมนะคะ แต่เย็นนี้คุณลุงจะต้องเดินทางนะคะ เย็นนี้คุณลุงจะต้องเดินทางเข้ากทมเพื่อไปประชุมกันจริงๆ ทีนี้ อันนี้ก็ประชุมจริงแต่เพียงแต่ว่าประชุมทางซูมเนาะ อันนั้นก็คือจะประชุมกันตามปกติก็คือไปสถานที่ที่มีห้องประชุมมีอะไร มีที่พักมีห้องประชุม ก็จะได้คุยกันยาวนะคะ เรื่องราวต่างๆ คือเรียกว่าเป็นคณะผู้บริหารขององค์กรนะคะ วันนี้ ก็เลยจะประชุมกันทางซูมก่อนเนาะ ป้าก็เลยขอให้คุณลุงมาช่วย ดิฉันบ้างเถอะ แล้วว่าดิฉันคนเดียวก็ทำไม่ได้ เพราะว่าต้องทำงานเยอะเหมือนกัน ไม่ค่อยมีเวลาด้วยนะคะ ดิฉันจะเป็นคนตัดเอากิ่งอันนี้ออกแล้วก็ให้คุณลุง เอาไปมัดใส่ต้นไม้ให้บางทีคุณลุงต้องเอาเก้าอี้หรือไม่ก็บันไดเล็กมาปีนขึ้นไปมัดใส่ต้นไม้เหมือนอันนี้นะคะ อันนี้เนี่ยอยู่ข้างล่าง อันนี้แบบนี้ป้าก็พอที่จะมัดได้นะคะ ถ้าอยู่ต่ำแบบนี้ แต่ถ้าระดับสูงขึ้นไป ตรงนู้นนะคะ
ฝังดินเลยมันจะอยู่ไหม
คุณลุงก็จะต้อง เป็นคนปีนขึ้นไปเลยนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้อะไรนะคะคุณลุง
ลงดินข้างกำแพงมันจะอยู่ไหม
อะไรเหรอ
ลงนี่ละ
ไม่ค่ะ มันไม่อยู่ดินคุณลุง มันอยู่กับหิน มันอยู่ตามหินตามต้นไม้ มันไม่อยู่ดินเห็นไหมเราเอาดินปลูกมาใส่ มันตายหมดเลยอ่ะ มันไม่มีที่จะให้รากเดินไป เพราะว่าเราเอาดินไปกลบมันไว้นั่นเอง โยนออกมาทางพี่เด้อ จะได้ตัดแต่งได้นะคะ อันนี้ก็ ต้นปรงป่านะคะ ปรงป่าอันนี้ เมื่อก่อนนี้ป้าเอามาไว้ เยอะเลยนะคะ เป็นแถวเป็นแนวเลย แต่ตอนนี้เหลือสองต้น ตอนนี้เหลือแค่สองต้น อีกต้นหนึ่งก็ล้มขวางทางเดินอยู่นู่น เดี๋ยวจะให้คุณลุงเอาขึ้นให้อยู่ เอาหลักมาตอก แล้วก็ ให้คุณลุงเอาขึ้นจากทางเดินให้ ตอนนี้มันล้มลงมากีดทางเดินเลย ปรงป่านะคะ โอ้ เมื่อก่อนนี้ไปเอามาต้นใหญ่เยอะมากเลย เอาไว้ในสวน แต่เนื่องจากว่ามันคงจะ พื้นที่ไม่ได้หรืออะไรยังไงก็ไม่รู้นะ อาจจะขาดการดูแลเลือดหน้าแล้งนี่แหละมันก็ตายหมดเสียดายอยู่นะคะ ไปเอามาเป็นเยอะมากเลยปรงป่า ไปเอามาจาก นาของพี่น้องด้วย แล้วก็บางทีก็ไปซื้อตามข้างทางที่แม่ค้ามาวางขายข้างทางด้วยนะคะ ป้าเอามาปลูกช่วงนั้นฮิตปรงนะคะ ฮิตปรงป่าด้วย แล้วก็ปรงอะไรที่เขาขายตามร้านว่าปรงญี่ปุ่นปรงนู่นนี่นั่น เยอะเลยนะคะ ตอนนั้นน่ะ ก็ฮิตกัน เหมือนช่วงหนึ่งเขาฮิต foxtail กันนี่แหละนะคะ แต่ตอนนี้ foxtail เขายังสวยอยู่นะ
ไปบรรยายมา
foxtail นี้ก็ยังสวยอยู่นะคะ เพราะว่าปลูกตั้งแต่เล็กแล้วเขาโต พอโตขึ้นเขาก็จะยืนตระหง่าน เขาก็จะอยู่ได้นานไม่ตายง่ายๆนะคะ ไม่ตายง่ายๆสำหรับ foxtail นี้ก็เลยเป็นไม้ประดับที่ ตระกูลปาล์มที่สวยงาม ป้านี่ยังชอบอยู่นะ ใครจะเลิกฮอตเลิกฮิตอะไรยังไง แต่ป้ายังชอบอยู่นะคะสำหรับต้น foxtail นี้นะคะเป็นแถวเป็นแนวเลยเห็นไหมคะ ตอนนี้นะคะ คุณลุงก็ กำลังรื้อให้ป้านะคะ เพราะว่ามันไม่ได้ผล เอามาใส่กระถางแบบนี้ โอ้โห ไม่ใช่ไม่ขยันนะคะ FC ป้าทำนี้โอ้โหนานมากเลยในแต่ละครั้ง กว่าจะได้มันก็เหมือนมีรากนะ แต่มันไม่งาม มันอยู่ในดิน เราต้องเอาขึ้นจากดินไปใส่ต้นไม้ หลังจากที่คุณลุงแต่ง อันต้นเก่ามันเสร็จแล้ว เดี๋ยวป้าจะตัดให้คุณลุงเอาไปใส่ต้นไม้
นี่ เอาไว้ที่เดิม
คะ
ตัวนี้
เอาออกเลยคุณลุง มันผุแล้วเห็นไหมคะน่ะ มันผุแล้วมันก็เลยหัก อะไรคะ ไม่หมายถึงเอาไม้ออก เอาไม้ใหม่ใส่ ตัดฟางเลยคุณลุงตัดฟางเก่าเลยค่ะ กรรไกร กรรไกร อ่ะ
หาตอกก่อน
อ่ะ กรรไกรตัดฟางเก่าออกเลย เดี๋ยวนะ ป้าจะลองดูซิว่า จะแก้ไขอะไรยังไงได้บ้าง แต่ว่าตอตรงนี้มันก็มีดินเนาะ มีดินเหมือนกัน ไม่ใช่ไม้เลย มันไม่ใช่ไม้อย่างเดียว มันจะมีดินด้วย แต่ต้องเอาดินออกไหม คุณลุง เดี๋ยวอันนี้เอาดินออกแล้วก็เอามะพร้าวมาใส่ดีกว่าค่ะ